สวัสดีครับย่าอุ่นครับสวัสดีครับ
จ้า
อ่าจะเรียกย่าจะเรียกยายก็ได้นะฮะ
เรียกยายโลด
เรียกยายโลดนะฮะ
จ้า
เจอย่าอุ่นตัวเป็นๆแล้วขอสัมผัสมือหน่อยครับย่าอุ่นนี่โอ้ยยังอุ่นอยู่เลยนะ
จ้า อ้าว
ไม่เย็นนะอุ่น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 จริงๆนะย่าอุ่นนะ ย่าอุ่นเป็นไงครับวันนี้
วันนี้มาอันทำบุญที่บ้านลุงพล
เป็นไงบ้างชื่นใจไหม
จ้าชื่นใจดีใจดีใจกับลุงพลดีใจ
อืมแฟนคลับมาเยอะไหมครับ
แฟนคลับลุงพลก็เยอะ
เนอะแล้วแฟนคลับป้าอุ่นน่ะ
อืม
ก็เพียบเหมือนกันนะ
แฟนคลับอันป้าอุ่นก็ยังไม่มีมีเหมือนกัน
มี มีเออนี่
มีเหมือนกัน
สาวสวยขนาดนี้ก็มีแฟนคลับด้วยนะแล้วฝากอะไรถึงแฟนคลับลุงพลที่อยู่ต่างประเทศบ้างไหม
อาฝากบอก เออเออเบิ้ง
เขาหลายคนเลยเขาอยู่ต่างประเทศเยอะมาก
ยาย ยายจะอวยพรให้
อืม
อ้าวอันแฟนคลับ
เอาเตรียมรับคำอวยพรนะครับ
อืม แฟนอันครับของลุงพลที่ต่างประเทศหรือภายในประเทศก็ ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อหาเงิน <coughs> มาหาเงินได้มือกำหาค่ำได้มือกอบหอบกินฮอดทานนอนรับได้เงินมือนอนตื่นได้เงินแสนแบ่นฝ่ามือเขาได้แก้มณีโซโทษหายาพานมานหายาบเบดนอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านคานเข้าสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวันเด้ออ้าก็มีความสุขความสบายกะเด้อแฟนคลับของลุงพลที่มาเอาอันนั้นมาซอยงานลุงพลกะยายก็ขอขอบคุณจากลุงพลเด้อ
ครับขอบคุณครับ
มีความสุขความเจริญ
ขอบคุณครับยายอุ่นครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า